สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่องเจ๊หวานซอยเก้านะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นสูตรฮานอยปกตินะคะ หรือว่าฮานอยธรรมดาบ้านเรานะคะ ที่ออกรอบ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ส่วนฮานอยพิเศษและฮานอย วี ไอ พี เคยลงสูตรไปให้คร่าวๆแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ได้เคยดูก็สามารถย้อนกลับเข้ามาดูในช่องได้นะคะอ่ะก่อนอื่นเลยนะคะก่อนจะเข้ารับชมสูตรกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเจ๊หวานซอยเก้ากันด้วยนะจ๊ะอ่าก็มาดูสูตรก็เป็นสูตรง่ายๆนะคะ เดี๋ยวยกตัวอย่างไปให้ได้ตามวันเลยนะยกมาทั้งหมดห้าวันนะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตรรูดสิบเก้าประตูนะคะบนล่างนะ ลืมบอกนะ แต่ว่าเขียนไว้อยู่เนาะสูตรฮานอยปกติรูดสิบเก้าประตูบนล่างนะคะอ่ะเริ่มตั้งแต่วันที่สิบเก้านะคะสิบเก้าเดือนมิถุนายนนะสองพันห้าร้อยหกสิบห้าของเรานี่เองนะล่าสุดเลยนะจ๊ะย้อนหลังแค่นี้นะ <coughs> ขออภัยนะคะเสียงแหบนิดนึงนะก็มาเจอกันในยามเช้าๆอย่างนี้นะคะ ให้นำหลักร้อยนะคะอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนสีปากกาให้ ให้นำหลักร้อยนะคะ สูตรนี้จะเป็นให้นำหลักร้อยนะคะ มาไว้ตรงนี้ค่ะ นำมาคูณสองนะคะ <coughs> ขอไว้ค่ะ เสียงเริ่มแหบนะอ่าให้นำหลักร้อยนะคะ มาคูณกับสองนำหลักร้อยมาคูณสองเท่ากับแปดนะคะแปดนับเพิ่มไปอีกสี่แต้มนะคะ ให้นำเลขแปดมายึดไว้ก่อน ตัวหนึ่งนะคะ เราจะใช้ทั้งหมดสองตัวเนาะในการรูดสิบเก้าประตูอ่ะให้นับเพิ่มขึ้นไปอีกสี่แต้มนะ นั่นคือแปดและก็เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนั่นเองนะคะ ไม่งงเนาะอ่ะเราจะใช้เลขไหนคะรูด เลขเยอะขนาดนี้เราจะใช้เลขแปดนะคะ เราจะใช้เลขแปดและตัวสุดท้ายของแต้มที่สี่ที่เรานับเพิ่มขึ้นไปนะคะ นั่นก็คือเลขสองนะคะ รอบนี้เราจะใช้ แปด กับสองนะคะนำไปรูดสิบเก้าประตูแล้วมาดูงวดต่อไปนะคะงวดต่อไปเราก็จะใช้ เราก็จะทำเหมือนเดิมนะวันนี้เข้าไหมคะยี่วันที่ยี่สิบ มิถุนายนนะคะจะออกพฤษภาทำไมกันนะ อ่าก็ข้างบนออกศูนย์แปดนะคะข้างล่างออกเจ็ดเก้าเนาะเข้าไหมคะเข้าเลขแปดนะคะตัวนี้เข้าเลขแปด เข้าเลขแปดของเรา หนึ่งงวดต่อมาค่ะทำเหมือนเดิมเลยค่ะทำเหมือนเดิม นำหลักร้อยเหมือนเดิมค่ะ ก็คือ แปดคูณสองเท่ากับเท่าไหร่คะเท่ากับสิบหกนะให้ใช้ตัวสุดท้ายนะคะยึดตัวสุดท้ายนะก็คือเลข หกนั่นเองนะคะ เลขหก นับเพิ่มขึ้นสี่แต้ม เจ็ด แปดเก้าศูนย์ รอบนี้เราก็จะใช้ เลข หกกับเลขศูนย์ นำไป รูดนะคะหกกับศูนย์ หกกับศูนย์มาดูวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะยี่สิบเอ็ดเข้าไหมคะเข้าเจ็ดหกล่างนะคะเข้าเลข หกนะ อ่า ต่อไปนะคะคงไม่งงกันนะก็คือเอาหลักร้อย หลักร้อยมาคูณสองและนับเพิ่มไปอีกสี่แต้มนะคะ เลขห้า คูณสอง เท่ากับ สิบใช้เลขศูนย์ แอดลืมเปลี่ยนสีปากกาบ่อยมากนะ อ่ะศูนย์หนึ่งสองสามสี่นะคะเราก็จะใช้เลข ศูนย์กับเลขสี่ ศูนย์กับสี่ นำไปรูดก็มาดูรอบนี้นะคะ เข้าไหมคะเข้าเลขสี่นะคะวันที่ยี่สิบสองเข้าเลขสี่ข้างบนเนาะ อ่า ต่อไปนะคะเลขแปดเหมือนเดิมค่ะเลขแปด แปดคูณสองเท่ากับ สิบหกใช้เลขหกนับเพิ่มไปสี่แต้มเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะคะ เราก็จะได้เลขหกและเลขศูนย์นำไป รูด สิบเก้าประตูนะคะ อ่ะวันที่ยี่สิบสามนะคะเข้าเลขศูนย์ข้างบนนะ เข้าเลขศูนย์ข้างบนนะคะ เริ่มดำเนินการมาสี่วันแล้วนะคะก็เข้าทั้งสี่วันนะยังไม่หลุดเลย ต่อไปนะคะ เสียงไม่ค่อยมีต้องขออภัยนะคะ เลขหนึ่งนะคะสำหรับวันที่ยี่สิบสามนะเลขหนึ่ง เท่ากับหนึ่งคูณสองเท่ากับ สองนะคะนับไปเพิ่มสาม สี่ ห้า หกเพราะฉะนั้นรอบนี้ วันที่ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะคะเราจะใช้เลข สองและเลข หกนะคะ สองและหก นำไป รูดสิบเก้าประตู ผลก็จะออกวันที่ ยี่สิบสี่คือวันนี้นี่เองนะคะตอน หกโมงเย็นนะคะ ก็ไม่งงนะคะเป็นสูตรที่ง่ายส่วนคลิปหน้านะคะแอดจะมาบอกวิธีจับเลข คู่ยังไงจะ สมมติว่าถ้าเราได้ สองตัวมาแล้วเอ๊ะเราอยากจะเจาะเราจะหาตัวเจาะยังไงดีเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาบอกนะคะสำหรับ ตัวเจาะ เลขคู่ตัวเจาะที่จะมาจับคู่กันกับเลขที่เราได้นะคะ สามารถใช้ได้ทุกหวยเลยนะตัวเจาะตัวนี้นะสามารถใช้ได้หวยลาวฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย วี ไอ พี เลยนะจ๊ะยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะสำหรับคลิปหน้า ลงให้แน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ก็ ถ้าใครงงตรงไหนนะคะให้ทักแชทเข้ามาบอกเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะที่ ไลน์ เอ็น ดับเบิลยู หกสองสี่ นะแอดจะทิ้งไลน์ไว้ข้างนะข้างบนคลิปอยู่นะคะหรือว่าใครไม่สะดวก แอดไลน์ ไอ ดี นะคะสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะเป็นลิงก์ไลน์และลิงก์สมัคร หรือว่าใครที่อยากจะเข้ากลุ่มแนวทางหวยยี่กีและหวย ปกติทั่วไปก็มีนะคะสามารถเข้าฟรีเพียงแค่สมัครสมาชิกที่ลิงก์ใต้คลิปนะคะและส่ง user มาที่ ไลน์ เอ็น ดับเบิลยู หกสองสี่ หรือว่าคลิกลิงก์ส่ง user เข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวแอดวันจะดึงเข้ากลุ่มนะคะในกลุ่มก็จะมีแนวทางหวยฮานอยหวยลาวหวยไทยหลายหวยเลยนะคะมีครบทุกสูตรเข้าฟรีอยู่ฟรีอยู่ได้ตลอดชีพเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเจ๊หวานซอยเก้ากันด้วยนะจ๊ะและก็ขอฝากช่อง วี สอง กันไว้ด้วยนะคะกันช่องนี้ปิวนะสวัสดีค่ะ
É que hoje vai ter festinha aqui dentro do meu barraco. Vou te arrastar pro beco, vai ser sequência de vapo, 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 vai ser sequência.